สวัสดีครับวันนี้มาอัดคลิปที่ติดค้างไว้นะครับ เป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะ ก็ บอกกันไว้นานแล้วเหมือนกันว่าถ้ามียอดวิว 70,000 วิวจะทำคลิป อาวุธ คลาส 11 แบบไม่ต้องซื้อแต้มนะครับไม่ต้องซื้อเสริมแต้มนะครับ500ก็นี่ก็ครบแล้วครับเกินแล้วครับ ตอนนี้ 74,282 นะครับยอดคนติดตามก็756นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับเดี๋ยว ทำอีกเดี๋ยวมีจริงๆอยากทำ เป็นแบบเนื้อเรื่องนะครับเป็นวาว่าสตอรี่ ตั้งใจอยากทำอยู่ ก็คือจะแนะนำระบบเกมทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลยอะไรประมาณเนี้ย แนะนำวิธีการเล่นวิธีการอัพหลายๆแบบนะครับแต่ว่า ก็ด้วยหลายๆอย่างครับไม่ว่างจริง อยากทำให้อยู่ครับไม่ว่าง ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะทำครับอันนี้มาแนะนำเสริมแต้มกันต่อละกันนะครับ นี่นะครับ หินเสริมแต้มนะครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดูก่อนนะครับมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หินเสริมแต้มจะหาได้จากไหนครับก็หาได้จากนี่แหละครับร้านค้าแล้วก็ เดคัส8นะครับ เดคัส8คัส9คัส10จะตกให้นะครับแล้วก็ ที่จะบอกว่าทำฟรีเนี่ยเดี๋ยวจะบอกครับอันนี้เป็นหินดักควายนะครับเรียกหินเสริมแต้มดักควายนะครับเพราะว่า เรียกว่าหินเสริมแต้ม500ตอนมันเข้ามาใหม่ๆนี่ซื้อกันกระจายนะครับ คิดว่าจะเอาไปเสริมแต้มพวกปัญญาพลังไวอะไรกายได้นะครับ ทำไมไม่ลองคิดดูหรอครับว่าไอ้500เพชรเนี่ยถ้าซื้อไปแล้วแม่งได้500แต้มเนี่ยผลไม้แม่งจะขายกันยังไงครับ มันจะทำลายระบบผลไม้เลยซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็นั่นแหละหลอกคนโลภได้เยอะครับอย่าเรียกว่าไม่รู้ครับเรียกว่าโลภครับเพราะคิดว่าไว้กูซื้อแม่งกูได้500แต้มแน่ลองคิดสภาพดูถ้ามันซื้อแล้วไปเสริมได้500แต้มนะวันหนึ่งแม่งให้ซื้อ 3,000 นะ ซื้อ 3,000 มึงซื้อ2วันนี่ผลตันเลยเนี่ยถ้ามันเติมได้จริงๆก็โอเคครับก็โดนไปกันเยอะนะครับตัวนี้ใช้ได้ตอนคลาส7เลเวล90นะครับถึงจะมี พอคลาส7เลเวล90นะครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เนี่ยเห็นไหม ที่เป็นหินรูปหินเสริมแต้มแล้วก็มีคะแนน 2,700 นะครับ อ่ะทีนี้มาพูดถึงการหาแบบฟรีนะครับหาแบบฟรีจะหาได้จากไหนนะครับ ซึ่งหลายๆคนผมว่า เล่นเกมนี้มาหลายเดือนก็ยังไม่รู้แต่ผมเนี่ย ผมรู้ตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาเลยด้วยความที่พิเรนนะครับต้องบอกเลยว่าด้วยความที่พิเรน ก็ พิเรนยังไงครับ ใส่อาวุธอยู่ดีครับ อยากรู้ ว่า ของ10เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยไปเอาของน้ำเงินนะครับ ของน้ำเงินมารวมเป็น10เพื่อจะใส่เล่นพูดตรงๆเอาของน้ำเงินมารวม10เพื่อจะใส่เล่น เพราะตอนนั้น status ถึงแล้ว แล้วก็ status ถึงแล้ว แต่ว่า ยังหาของไม่ได้ เพราะว่าช่วงเมื่อก่อนนี้อาวุธแพงอะไรแพงเงี้ย กว่าจะได้อาวุธแต่ละชิ้นก็ยากนิดนึง เพราะว่าเราเล่นนำเขาไปก่อน ก็เลยเอาของน้ำเงินนะครับ มารวมเป็น10พอรวมเป็น10แล้วเนี่ย เอามาบดครับ มันขึ้นว่าของน้ำเงินเนี่ย ของฟ้าเนี่ยเขาเรียกของฟ้าของฟ้านะ ถ้า เอาของฟ้าคัด9นะครับ3ชิ้นมารวมกันเนี่ย ของฟ้าคัด9 3 ออฟนะมารวมกันเป็น10 3 ออฟเนี่ยก็จะบดได้แค่45แต้มนะครับ จะได้แต้มเสริมแต้มเนี่ย45แต้มแต่ถ้า เป็น4ออฟจะได้60แต้มของเขียวได้30แต้มนะครับของขาวได้15แต้มนะครับของเขียว4ออฟผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าจริงๆ เอามาบอกทำไมเพราะว่าก็บอกให้รู้เฉยๆนะครับแต่ถามว่าแนะนำให้เอาของ9ที่เป็นฟ้ากับเขียวขาวมาบดไหม ไม่แนะนำครับไม่แนะนำให้รวม10บทเพราะว่าเปลืองแร่เขียวมากครับ เปลืองแร่เขียวมากเพราะว่าต้องใช้แร่เขียวเป็นแสนกว่าจะได้บดได้นะครับซึ่ง มันเลยเป็นที่มาของการที่ว่าพี่เลนครับใส่คาถาบวกใส่คาถาคลาส10ได้ตอนนั้นพอใส่คาถาคลาส10ได้ ก็คาถาที่ใส่เนี่ยแหละคาถาที่ตัวเองใส่เลย ก็ถอดออกมาใส่ในช่องบทครับ ก็เลยรู้ว่าเอ้า ของคลาส10สีม่วงนะครับบดได้ตั้ง 1,500 แต้ม ซึ่งเราก็เลยมามองหลายๆอย่างว่าทีนี้ถ้าของคลาส10เนี่ยถ้าเป็นอาวุธเนี่ยมันบดได้ 1,500 แต้มแล้วชุดล่ะผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วพี่เลนครับก็เลย เอาชุด9มารวมเลยครับเอาของ9มารวมเอาของ9มารวมซึ่งของ9เนี่ยจะหาได้จากไหนครับนี่ครับนี่ครับทำลายล้างเนี่ยครับ ยิ่งคลาสสูงนะครับคลาส8ก็จะมีบอสตัวนี้นะครับที่ drop ของ9หรือจะเป็นของ8จากบอสตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็เนี่ยมีแมงมุมอีกที่ยังไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งยังไปไม่ถึงเนี่ยผมก็ใกล้แล้วแหละใกล้ถึงแมงมุมแล้วเพราะตอนนี้เวล75แล้วนะครับ แล้วก็ ทีนี้เข้ามาพูดถึงว่า นี่ครับถ้าชุดเนี่ยแปรรูปเลยนะครับเลื่อนขั้นอุปกรณ์นี่ ถ้าชุดเนี่ยครับถ้าเรารวมกันเงี้ยเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย มันจะบดได้แค่800นะครับชุดสีชมพู800นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีนี้นะครับนี่เป็นสีม่วงเงี้ย ถ้ารวมกันแล้วเป็นสีม่วงอย่างนี้นะบดนะครับมันจะได้ 1,000 นะครับ 800กับ 1,000 แล้วก็อาวุธเนี่ยชมพูจะได้ 1,000 นะครับ ถ้าเป็นม่วงจะได้ 1,500 ซึ่งไม่มีใครบ้าอาวุธมาบดหรอก เพราะว่าแม่งก็ขายกันหมดแหละครับ เพราะว่าขายแม่งคุ้มกว่าอยู่แล้วอาวุธอะแต่มันก็มีอาวุธบางประเภทที่คนไม่ใช้ครับ อย่างธนูอย่างขวานนะครับ อันเนี้ยก็มารวมบทได้นะครับ ก็ได้แต้มเหมือนกัน แต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เวลาคุณทำลายล้างแล้วได้ของล็อกไง ถ้าเกิดได้อาวุธล็อกเงี้ย สมมติได้เคียวล็อกเคียว9ล็อกเงี้ยทำลายล้างมาได้เคียว9ล็อก เคียว8ล็อก ก็มารวมให้มันเป็น10นะครับ แล้วก็มาบดเอาก็จะได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้เรามายกตัวอย่างบทให้ดูนะครับว่าเนี่ยอันนี้ผมทำไปแล้วของ10อ่ะเนี่ย นี่ของ10นะครับ นี่แหวนดาบ10นี่โล่10นะครับ นี่กางเกง10นะครับ นี่สร้อย10พี่ทำไมไม่ขายอ่ะ ก็แม่งราคาถูกครับ พี่ไม่ขายดีกว่าครับ เนี่ย หมวก10นะครับ กางเกง10นะครับ เซิร์ฟนี้มันถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกหรอกครับ แต่ว่า คนที่จะทำชุดคลาส10อ่ะโคตรน้อยครับ ก็เลยเอาขายทำแต้มให้ เอาทำแต้มมาทำอาวุธ11ดีกว่า เนี่ยครับแหวน10อ่ะทีนี้เราจะมากดให้ดูครับ อันนี้ธนูนะครับธนู10อันหนึ่ง ก็เนี่ยครับใส่เลยครับ ไม่ต้องเก็บคืน อันนี้ผมยังไม่บดแน่นอนครับ เนี่ยเห็นไหมจะได้แต้มเสริมพลัง 1,000 นะครับ ใส่นะครับนี่ 2,000 แล้วเห็นปะ 3,000 แล้วเห็นปะ นี่นะครับ กดให้ดูเลยครับ เดี๋ยว 5,000 แล้ว อันนี้ใส่ธนูให้ดูนะครับ ว่ามันได้ 1,500 นี่มันจะเป็น 6,500 นะครับ เห็นปะ เพิ่มมาอีก 1,500 นะครับ เนี่ยเห็นปะนี่เพิ่มมานะครับ เพิ่มมานะครับ เพิ่มมา เนี่ยครับ เนี่ยแค่นี้ได้แต้มแก้ว 9,500 แล้วครับ แค่นี้ได้แต้ม 9,500 นะครับ ได้ฟรีๆ 9,500 โดยที่ ไม่ต้องซื้อเพชรนะครับถามว่าทำไมพี่ยังไม่บดรวมแล้วไม่บดพี่จะไปให้น้องพี่บดก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องพี่จะทำ หน้าไม้11นะครับ ก็ เนี่ยครับ วิธีหาของ วิธีหาแต้มนะครับ หาแต้มมาทำอาวุธคลาส11โดยไม่ต้องเสียเพชรนะครับ โดยไม่ต้องเสียเพชรซื้อนะครับ เพราะว่าอย่างหินตัวนี้นะครับมันจะมีหินอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ครับตัวนี้นะครับ ก็ มันก็ตกนะครับ ตกจากบอสแล้วก็ซื้อด้วยเพชรล็อกได้เหมือนกันครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เยอะๆแล้วกัน เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ